นครลำปาง แว่นแคว้นดินแดนโบราณแห่งล้านนา นคราที่ปรากฏชื่อบ้านนามเมืองแตกต่างกันออกไปหลายที่มา ดังปรากฏอยู่ในตำนานวัดศรีล้อมเรียกชื่อว่า กุกกุตะนคร ซึ่งแปลว่าเมืองไก่ โดยเล่าขานสืบต่อกันมาว่า เมื่อครั้งพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกโปรดสัตว์ และได้เสด็จมาประทับอยู่ยังเมืองแห่งนี้จนล่วงรู้ถึงพระอินทร์ พระอินทร์เกรงว่าชาวบ้านจะตื่นไม่ทันใส่บาตรพระพุทธเจ้าได้ทัน จึงได้เนรมิตไก่ขาวขึ้นมา เพื่อให้ไก่ขาวได้ขันปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมาใส่บาตรพระพุทธเจ้า เมืองนี้จึงได้ชื่อว่า กุกกุตะนคร แต่หากกล่าวตามตำนานจามเทวีวงศ์และตำนานชินการมาลีปกรณ์มีข้อความปรากฏคล้ายคลึงกันว่า เมืองแห่งนี้สร้างขึ้นโดยดำริพระนางจามเทวี ปฐมกษัตรีศรีหริภุญชัย ซึ่งทรงมีพระประสงค์ในการสร้างเมืองใหม่ ให้เจ้าอนันตยศกุมาร ราชโอรสแฝดองค์น้อง เพื่อมิให้น้อยหน้าเจ้ามหันตยศกุมารแฝดองค์พี่ ที่ได้ครองเมืองหริภุญชัยต่อจากพระนางจามเทวีโดยพระราชทานนามของเมืองใหม่นี้ว่า เขลางนคร หลังจากเจ้าอนันตยศกุมารปกครองเมืองใหญ่อยู่ไม่นาน จึงดำริให้สร้างอีกเมืองขึ้นใหม่ทางด้านทิศตะวันตก เพื่อเป็นที่ประทับแก่พระนางจามเทวี และให้ชื่อเมืองใหม่นี้ว่า อาลัมพางนคร อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีอาณาเขตติดกับเขลางนคร จึงทำให้ผู้คนมักเรียกรวมกันว่า นครเขลางอาลัมพาง ซึ่งต่อมาภายหลังกร่อนเสียงมาเป็น นครลำปาง แต่ถ้าหากกล่าวถึงการสร้างเมืองตามตำนานพระธาตุลำปางหลวงฉบับสาขาสมาคม เพื่อการรักษาสมบัติวัฒนธรรมประจำจังหวัดลำปาง ระบุเอาไว้ว่า เมืองแห่งนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลคราที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ 25 พรรษา พระองค์ได้เสด็จมาประทับบนดอยม่อนน้อย ได้มีชาวลัวเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำน้ำผึ้งบรรจุในกระบอกไม้ป้างก้อนมะพร้าว และมะตูมอย่างละ4 ผล นำมาน้อมถวายพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงรับพร้อมพยากรณ์ไว้ว่า ในอนาคตสถานที่แห่งนี้ต่อไปจักมีผู้มาสร้างบ้านแปลงเมืองตั้งเป็นนครใหญ่ และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุมีชื่อว่าลัมพะกัปปะเจดีย์เมื่อทำนายเสร็จแล้วพระองค์ได้ประทานพระเกศาให้แก่ชาวลัวไว้สักการะบูชา สถานที่นั้นจึงเรียกว่าลัวกรลำปาง ซึ่งมาจากที่ชาวลัวหาบไม้ลำปาง ต่อมาคำนี้ได้กร่อนเสียงมาเป็นละกรลำปาง จนกลายมาเป็นนครลำปาง นี่คือหลักฐานที่บ่งบอกถึงที่มาของตำนานเมืองอันเรืองนามจนเป็นที่เลื่องลือระบือนามมาจนกระทั่งถึงในยุคปัจจุบันนี้
คำว่าลำปางนี่จาก ภาษาบาลี บอกว่าลำพะกับปะ แล้วทีนี้ก็ ในภาษาพื้นเมืองก็บอกลำปาง แล้วก็มันมีชื่อที่อยู่คู่กัน ก็คือถ้าพูดถึงลำปางก็ต้องพูดถึงเมืองนครด้วย ความสำคัญของเมืองลำปางเนี่ยนะครับรัชกาลที่6นะทรงตราไว้ในพระราชนิยม ให้กำหนดว่าบนคุ้งแม่วังเนี่ยจะมีเมืองที่ชื่อนครที่เรียกว่าละคร อยู่สองเมือง นครสวรรค์กับนครลำปางเพียงสองแห่งเป็นอารยธรรมในสมัยทวารวดีขึ้นมาตามลุ่มน้ำวังเนี่ยแต่ว่าเมืองนครลำปางนี่ตกคำว่านครไปตอนที่เขามีการเปลี่ยนชื่อตำแหน่งเมืองเป็นจังหวัด
จริงๆแล้วคำว่าเมืองนครกับเมืองลำปางเนี่ยเป็นเมือง เป็นคนละเมืองกัน เมืองลำปางเนี่ยหมายถึงเมืองที่มีศูนย์กลางอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงในปัจจุบัน ส่วนเมืองนครเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตเทศบาลนครลำปางปัจจุบัน ก็คือสองฟากแม่น้ำวัง
เมืองนครลำปางเนี่ยในสมัยศักดินานี่นะ ผู้ครองนครมีอำนาจวันนี้ก็ได้ทำ สัมปทานอะไรต่างๆแล้วก็ เกี่ยวกับการขนส่งสองฝั่งน้ำผลที่สุดทำให้เมืองลำปางนี้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ
ในเขตบ้านย่านเมืองลำปาง วิถีแห่งความเจริญ เริ่มต้นขึ้นบนเส้นทางลัดเลาะเลียบริมฝั่งน้ำวัง ที่ผู้คนใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปมาตั้งแต่ครั้งสมัยอดีตกาล จนเมื่อเป็นเส้นทางหลักในการลำเลียงไม้จากภาคเหนือเข้าสู่พระนคร จึงทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในศูนย์กลางการค้าไม้แห่งสยาม ดังปรากฏเป็นหลักฐานอยู่ในบัญชีรายวันเมื่อปีพุทธศักราช 2378 เรื่องส่งไม้ขอนสักหัวเมืองล้านนาเข้ามาถวายเป็นส่วยบรรณาการให้กับรัฐบาลสยาม ระบุว่าเมืองแพร่ปีละ 200 ต้น ลำพูน 200 ต้น น่าน 400 ต้น ลำปาง 400 ต้น อีกทั้งยังมีจดหมายจากกงสุลแบ็กเก็ตที่เขียนรายงานเกี่ยวกับค่าต่อไม้ ซึ่งเก็บโดยเจ้านายฝ่ายเหนือ ลงวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2444 ความตอนหนึ่งระบุว่า ส่วนแบ่งผลประโยชน์จากการเก็บค่าต่อไม้ตามฐานะและตำแหน่งของตน ตามที่ข้าพเจ้าได้ทราบมา ในช่วงปีคริสตศักราช 1900 ถึง 1901 นั้น เจ้าผู้ครองนครลำปางได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์เป็นจำนวนเงิน 75,000 รูปี นี่คือหลักฐานที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ในเงาไม้สักของนครลำปาง ซึ่งโด่งดังแพร่หลายจนเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกถึงการทำสัมปทานป่าไม้
การทำธุรกิจค้าไม้สักในเขตพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย เริ่มขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2428 ซึ่งตรงกับรัชสมัยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 โดยพระเจ้าทีบอกษัตริย์แห่งราชวงศ์อลองพญา ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่า ได้ประกาศขึ้นค่าต่อไม้ที่ถูกตัดและนำออกนอกประเทศ ชาวอังกฤษที่ทำกิจการปางไม้อยู่ที่เมืองพม่าในขณะนั้น จึงจำเป็นต้องหาพื้นที่สำรองเพื่อขยับขยายย้ายถิ่น กอบกับยุคนั้นชาวสยามยังไม่มีความชำนาญในด้านการทำไม้อย่างถูกหลักวิชาการรัฐบาลสยามจึงได้มีการจ้างนายหน้าชาวอังกฤษ ชื่อนายเอสเลดเข้ามาจัดระบบการทำไม้ให้มีระเบียบมากยิ่งขึ้น นครลำปางในยุคนั้นยังคงบริบูรณ์ไปด้วยป่าดงพงไพร อุดมด้วยไม้ใหญ่จำพวกไม้สัก ไม้ตะเคียน อีกทั้งยังตั้งติดประชิดอยู่กับแม่น้ำวัง ซึ่งเป็นเส้นทางสำหรับขนส่งลำเลียงไม้ขอนสักเข้าสู่พระนคร ดังเห็นได้จากในช่วงปีพุทธศักราช 2443 มีบริษัทอังกฤษมาเปิดสาขาเพื่อขอทำสัมปทานดำเนินธุรกิจไม้สักในลำปางถึง 4 แห่งด้วยกัน อันได้แก่ บริษัทหลุยทีลีโอโนเวนส์ บริษัทสยามฟอเรสต์ บริษัทบอมเบย์เบอร์มาเทรดดิ้ง และบริษัทบอเนียวนอกจากนี้ยังมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า การทำป่าไม้สักในเวียงบ้านย่านเมืองแห่งนี้ มีความรุ่งเรืองมากกว่าเมืองใดๆในเขตล้านนา นั่นคือรายงานราชการมณฑลมหาราช อันกล่าวถึงการชักลากไม้สักออกจากป่า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2459 ถึง 2463 ระบุว่าไม้สักที่ชักลากออกจากนครลำปางมีทั้งสิ้น 321,438 ต้น ในขณะที่แพร่มีจำนวน 92,314 ต้น และน่านซึ่งมีเพียง 85,482 ต้นเท่านั้น
ในเรื่องของการทำไม้สักเนี่ยนะครับก็ในเอกสารเนี่ยก็จะปรากฏในเรื่องของเอกสารหลักฐาน ร่วมสมัยก็จะปรากฏเรื่องราวของไม้สักเป็นส่วนใหญ่เข้าใจว่าในช่วงเวลานั้นไม้สักเนี่ยเป็นไม้ที่มีคุณค่า มากในทางเศรษฐกิจนะส่วนไม้อื่นก็อาจจะมีนะก็จะมีไม้เต็งไม้รังแต่เข้าใจว่าไม่น่าจะมากเท่ากับไม้สักนะ
ลำปางเนี่ย มันเป็นป่าไม้ภาคลำปาง ซึ่งควบคุมการทำไม้ที่จังหวัดแพร่ด้วยนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าในจุดเนี้ย เป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางในการคมนาคมที่จะเดินทางขึ้นไปทางเหนือคือนครเชียงใหม่หรือลำพูน แล้วก็จากลำปางก็ไปที่จังหวัดแพร่จังหวัดอุตรดิตถ์หรือไปเชียงรายก็สะดวกเพราะฉะนั้นลำปางเนี่ยจะเป็นศูนย์กลาง ในเรื่องของการคมนาคมที่จะไปในจังหวัดอื่นๆ
สาเหตุสำคัญที่ว่าที่นี่คือเส้นทางลำเลียงป่าไม้ที่สำคัญที่สุดก็เพราะว่าเป็นที่สูบน้ำสำคัญสายเศรษฐกิจเช่นน้ำแม่ตุ๋ยน้ำแม่จางอะไรต่างๆนะมาสบกันนะแล้วทีนี้จึงมาล่องกันที่นี่เพราะถ้าเหนือจากลำปางขึ้นไปนะมันก็เป็นห้วย นะเป็นลำห้วย แล้วก็เป็นเกาะแก่งอะไรต่างๆ
ลักษณะการคมนาคมการล่องไม้เนี่ย เนื่องจากว่าตลอดลำน้ำเนี่ยมันแคบเพราะฉะนั้นการล่องเป็นแพเนี่ยทำไม่ได้ในช่วงต้นน้ำนะครับก็จะปล่อยซุงไหลลอยตามน้ำตามฤดูที่มีการน้ำหลาก ซุงก็จะไหลไปเพราะฉะนั้นเวลาน้ำหลากเนี่ย ไม้ทุกท่อนของบริษัทมันก็จะไปปนกันในลำน้ำสมัยนั้นก็เลยมีการกำหนดกันว่า ไม้ซุงนี้เป็นของผู้สัมปทานรายใด ก็จะทำสัญลักษณ์ไว้พอในพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ไม่มีอุปสรรคเรื่องแก่งเรื่อง โขดหินที่เป็นอุปสรรคในเรื่องของการ ล่องไม้ซุงจำนวนมาก ก็จะไปจับ ไม้ซุงที่ไหลลอยตามน้ำเนี่ย ไปจับผูกแพ จากแพเล็กไปรวมเป็นแพใหญ่จนกระทั่งถึงนครสวรรค์ และเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะล่องเป็นแพใหญ่เข้ากรุงเทพ
จริงๆแล้วไม้สักก็คือไม้สักนะมีอยู่ชนิดเดียวทั่วโลกนะครับ มาชื่อของเขาเนี่ยในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Teak T A K นะครับชื่อวิทยาศาสตร์คือ Tectona grandis นะครับเรื่องของชนิดไม้สักมีสักอยู่ชนิดเดียว เพียงแต่เราเอาสีของเนื้อไม้มาตัวกำหนดประเภทมัน สักจะเห็นสีว่ามันต่างกัน อันนี้เลื่อยใหม่นะครับ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก2 วันนะครับ สีก็จะเปลี่ยนไปที่เราเรียกกันว่าสักทอง ก็เรียกว่าสีมันขึ้นนะครับ ความสวยของไม้เนี่ยที่นี่ถือว่าใช้ได้เลย ที่ผมผ่านมาทั้งหมดแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีประสบการณ์การทำงานมา ที่ลำปางเราเนี่ยเนื้อไม้สวยที่สุดและเป็นสักทองที่ดีที่สุด แล้วเกี่ยวกับธาตุอาหารในดินนะครับ สภาพพื้นที่ก็มีส่วน
หลังจากที่ มีการทำป่าไม้เข้ามาในลำปางเนี่ยนะฮะก็มีบริษัทอังกฤษเข้ามา แล้วก็มีลูกจ้างของอังกฤษก็คือชาวพม่าชาวไทยใหญ่เข้ามาเป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วยนะผู้ช่วยในการทำป่าไม้ แล้วก็มีแรงงานก็คือชาวขมุ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดชุมชน ชาวพม่าชุมชนไทยใหญ่เกิดขึ้นในลำปาง หลังจากที่มีชุมชนชาวพม่ามากมายเนี่ยก็ได้ทำให้เกิดเศรษฐีพม่าพ่อเลี้ยงพม่าหลายๆท่านก็มีจิตศรัทธาในการสร้างวัดก็ได้ทำให้เกิดวัดศิลปะพม่ามากมายในลำปาง